โอ้ยแม่สิไปใช่ไหมนี่ไปให้แล้วไปหูดเข้าไปหูดเข้าพี่น้องอพี่น้องเลยไปช่วยอ่ไปช่วยลูกหลานแม่นี่พี่น้องเพิ่นไปแล้วเนาะโอ้พี่น้องภาพบรรยากาศงามนะตรถพี่น้องเลย โอ้ยแม่กำลังมาพี่น้องโอ้พี่น้องไอ,อง้เขางามๆพุ่นพี่น้อง เออีแม hey, ่พี่น้องมื้อนี้อีแม่สิไปฮูดข้าวพี่น้องช่วยพวกออกน้ําเนาะช่วยพวกครอบครัวบ่าวโดพี่น้องอ้ธรรมชาติอีหลีพี่น้องนอ้ พี่น้องเอ้ยมีเมะไปแล้วพีนพ่น้อง่เนอ รองงามามันรีบภาพบรรยากาศอยู่ธรรมาชาติสันงามพี่น้องไงามเนกหนาแล้วก็ยอเีขึ้นไปอะตอนไหนชรอง,งดี่ไอ้ลยน่าจ้ามุกจ้าละอุยกระโดงไหน

นี่หมอพวดใบกระดาษเรียกเบสิทเทียนไเห็นอัพินพวดนึงเมันตะดอกัน้องหมันตะเนี่ย ุูอันดีเล่เตะนี่มอันให้ตายตาเนี่ยตเนี่ยเร่งอะไกีอ่ะอีกนาตาเนี่ร้อยเลยเตกนนามียรูมหาวันไถได้จนไร่เลย hình ghế lại cười dạ tạ dạ ép cho <laughs> <laughs> <laughs>

มมอตล่ตอนาเป็นเยดิคามันรนแ้งแค่ไหก็รายอี่มือค่ไหนควลัการตักลนามุเป็รนะตัได้อเปล่่บรุโลกส่งน้ำหนาน้ำเน้ชะ tiêm lại tiêm lại mà có tiêm nào khi put anh được ở bên đây thay mà làm clip săn vợ anh được nghĩ vào clip và clip put tạo ơn hơi. ส่งอันเด็กเด็กเดกเลวตั้งใจโคกเน่าไอสนใจน่ะน่าตะบอมตะคายโบโอ้ยเมยเขางมงามพี่น้อง